ทั้งหมด 878,000 ล้านบาท เอาเงินประชาชนไปซื้อข้าวเปลือก 878,000 ล้านบาท ถ้ารวมกับงบบริหารจัดการรายปีด้วย จะมีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นประมาณ 940,000 ล้านบาท แต่พี่น้องต้องเข้าใจนะครับ การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนการขาดทุนหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นที่บริสุทธิ์ใจเนี่ยไม่เป็นไร แต่คุณไม่มีสิทธิ์มาโกง สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ขออนุญาตมาคุยกับพี่น้อง เรื่องคดีรับจำนำข้าว ภายใต้หลักทักษิณคิด ยิ่งลักษณ์ทำบุญทรงติดคุก ถามว่าทำไมจะต้องเอาเรื่องนี้มาพูดคุยกับพี่น้องฮะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเห็นไหมครับว่าในสภาผู้แทนราษฎรได้มีการเอาเรื่องนี้มาพูดคุย แล้วหลายสิ่งหลายอย่างทำให้ประชาชนสับสน อาจจะเข้าใจผิดจำผิดแล้วไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ผมเลยขออนุญาต เอาคดีรับจำนำข้าว มาสรุปให้กับ พี่น้องได้เข้าใจนะฮะ คือคดีนี้เกิดมาหลายปีแล้วนะฮะ แล้วเป็นคดีที่ถือว่าเป็นมหากาพย์การโกงหรือการทุจริตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่ตั้งประเทศไทยมา ผมจะขอปูเท้าความพี่น้องเห็นภาพว่าในเส้นทางการเดินของข้าว1เม็ดจาก นาของพี่น้องชาวนา มันจะแบ่งเป็น3ขั้นตอนนะ ก็คือขั้นตอนต้นน้ำ กลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำ ขั้นตอนต้นน้ำก็คือขั้นตอนที่ข้าวเปลือกจากนา ไปสู่โรงสี นึกภาพออกไหมครับขั้นตอนต้นน้ำก็คือพี่น้องชาวนาเกี่ยวข้าวเสร็จ ได้ข้าวได้ข้าวเปลือกเอาข้าวเปลือกไปส่งโรงสี เพราะโรงสีมาทำหน้าที่ในฐานะ แทนรัฐบาลหรือแทนกระทรวงพาณิชย์ในการรับซื้อข้าวเปลือกหรือจำนำแล้วแต่เขาจะเรียกนะแต่ราคา 15,000 บาทนะมันไม่ใช่จำนำหรอกมันคือการรับซื้อ ข้าวจากพี่น้องชาวนามาถึงโรงสีนี่เรียกว่าขั้นตอนต้นน้ำเมื่อโรงสีรับข้าวเปลือกไปแล้วรัฐบาลไม่ต้องการเก็บเป็นข้าวเปลือกรัฐบาลจะเก็บเป็นข้าวสารโรงสีก็เลยสีข้าวสารเพื่อเอาไปเก็บในโกดังที่รัฐบาลเช่าไว้ แปลข้าวเปลือกมาเป็นข้าวสารไปเก็บในโกดังอันนี้คือขั้นตอนกลางน้ำเมื่อข้าวสารที่อยู่ในโกดังวันที่รัฐบาลเอามาระบายขายเช่นเอามาระบายขายเช่นระบายแบบ G2G ก็คือขั้นตอนปลายน้ำดังนั้นผมอยากพี่น้องเห็นภาพรวมนะถ้าพี่น้องเข้าใจภาพรวมจะพี่น้องจะเข้าใจโครงการรับจำนำข้าวแล้วสิ่งที่เขาถกเถียงกันนั้นมันอยู่ในขั้นตอนไหน สรุปนะครับ ต้นน้ำคือข้าวเปลือกพี่น้องเกี่ยว จากนาเอามาลงสีขั้นตอนนี้เรียกว่าต้นน้ำ ในส่วนกลางน้ำลงสีสีข้าวเปลือกเพื่อแปรสภาพเป็นข้าวสารอันนี้เรียกว่ากลางน้ำและในส่วนปลายน้ำก็คือข้าวสารที่อยู่ในโกดังเอาไประบายขายเช่นระบายแบบ G2G นี่คือปลายน้ำ ปัญหาที่เกิดขึ้นของโครงการรับจำนำข้าวคือ ปัญหาขั้นตอนปลายน้ำฮะที่ถือว่าเป็นคดีที่ศาลตัดสินใหญ่โตเนี่ยคืออยู่ในขั้นตอนปลายน้ำ แต่โครงการรับจำนำข้าวก็มีการทุจริตในทุกขั้นตอน อย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าต้นน้ำเนี่ยก็มีการโกงตาชั่งเวลาชาวนาเอาข้าวเปลือกไปลงสีมีการโกงตาชั่ง โกงความชื้นโกงสิ่งเจือปนอันนี้คือขั้นตอนต้นน้ำซึ่งผมจะไม่ลงรายละเอียดเพราะมันละเอียดมากเกินขั้นตอนนี้เป็นการสมรู้ร่วมคิดระหว่างโรงสีกับเจ้าหน้าที่รัฐที่ไปนั่งที่โรงสีและเข้าใจว่าคงจะมีการส่งส่วยไปที่ส่วนกลางนี่คือขั้นตอนต้นน้ำ ขั้นตอนกลางน้ำเนี่ยการสีข้าว เปลือกให้แปรเปลี่ยนเป็นข้าวสารและเอาไปเก็บที่โกดัง ขั้นตอนนี้ก็เป็นการทุจริตในระดับเจ้าหน้าที่ที่สูงขึ้น ก็คือเช่นเอาข้าวเหลืองข้าวเน่าเข้าไปเก็บในโกดังเอานั่งร้านไปซุกแทน ขั้นตอนนี้เป็นการสมรู้ร่วมคิดระหว่างโรงสี เจ้าหน้าที่รัฐคืออคสหรืออตก.เจ้าของคลังและ surveyor อันนี้คือขั้นตอนกลางน้ำ ในส่วนปลายน้ำก็เป็นเรื่องการระบายข้าวเป็นเรื่องของรัฐบาล ถ้าพี่น้องติดตามคำพิพากษาของศาลฎีกาคดีของคุณยิ่งลักษณ์ศาลท่านบอกชัดเจนว่าในขั้นตอนต้นน้ำกับกลางน้ำถือว่าคุณยิ่งลักษณ์ได้ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองสมเหตุสมผล ความผิดของคุณยิ่งลักษณ์จริงไม่ได้อยู่ในขั้นตอนต้นน้ำกับกลางน้ำ ความผิดของคุณยิ่งลักษณ์อยู่ในขั้นตอนปลายน้ำนั่นคือการระบายข้าว คุณยิ่งลักษณ์ปล่อยปละละเลย ผมต่อนะครับพี่น้องครับ ผมจะทวนให้พี่น้องเห็นภาพนิดหนึ่งไอ้เรื่องต้นน้ำเนี่ยเราเห็นภาพแล้ว พี่น้องชาวนาเอาข้าวเปลือกไปลงสีถูกเอาเปรียบเรื่องความชื้น ถูกเอาเปรียบตาชั่งถูกเอาเปรียบเรื่องสิ่งเจือปนพวกนี้ลงสีได้ประโยชน์แล้วไปแบ่งให้เจ้าหน้าที่รัฐบ้างหรือส่งเข้าสู่ส่วนกลางบ้างอันนี้คือขั้นตอนต้นน้ำ ในส่วนขั้นตอนกลางน้ำที่เห็นชัดที่สุดก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นพี่น้องเห็นภาพไหมครับนั่นคือ อันนี้เป็นภาพที่ฟ้องที่ชัดที่สุดที่ เอานั่งร้านไปซุกในโกดังข้าวที่โกดังแห่งหนึ่งที่จังหวัด ปทุมธานี ซึ่งขั้นตอนนี้พี่น้องเห็นภาพไหมครับว่า หลังจากนั้นแล้วมีการฟ้องร้องดำเนินคดีแต่เนื่องจากว่ามีการทุจริตคอร์รัปชัน เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เขียนสำนวนอ่อนมากเป็นไปได้ยังไงว่ามีคนสองคนไปขโมยข้าวโดยใช้รถปิกอัพ ข้าวประมาณ 90,000 กว่ากระสอบ มีคนสองคนไปขโมยก็เท่ากับว่าเขารู้เห็นเป็นใจในการเขียนสำนวนอ่อนๆเมื่อเขียนสำนวนอ่อนๆเนี่ยคดีนี้อย่าลืมนะครับ ศาลยกฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้องก็เท่ากับว่า นี่คือการสมรู้ร่วมคิดของเจ้าหน้าที่รัฐกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและอัยการ ซึ่งผมเคยพูดเรื่องนี้ในยุคสมัยนั้นมาแล้วนะฮะอันนี้คือในส่วนของการทุจริตขั้นตอนกลางน้ำ ภาพเหล่านี้คือข้าวเสื่อมสภาพที่เข้าไปเก็บในโกดังมันเป็นไปได้ยังไงพี่น้อง ข้าวคุณภาพดีๆของพี่น้องเกษตรกร แต่กลายเป็นว่าข้าวเหล่านี้ไปเก็บในโกดัง มันต้องเป็นการสมรู้ร่วมคิดของพวก surveyor รวมทั้งโรงสีรวมทั้งเจ้าของคลัง และเจ้าหน้าที่รัฐที่ประจำณหน่วยแห่งนั้นก็คืออคสหรืออตก ยังมีอีกนะครับพี่น้องเห็นภาพนี้ครับภาพนี้ผมจำได้ว่าเกิดขึ้นที่โกดังแห่งหนึ่งจังหวัดพิษณุโลก และณขณะนั้น ฝ่ายตรงข้ามพยายามโจมตีหาว่าผมใช้ ตกแต่งภาพซึ่งมันไม่ใช่ตัวตนผมไม่ใช่นิสัยครับพี่น้องของจริงเป็นแบบไหนเราก็เป็นแบบนั้นและภาพนี้ผมได้รับจากสื่อมวลชน สื่อมวลชนจังหวัดพิษณุโลกและสื่อมวลชนหลายๆพื้นที่ก็เอาภาพเหล่านี้ไปลงพิมพ์ ใน หนังสือพิมพ์ของตัวเอง แต่ฝ่ายตรงข้ามพยายามโจมตีว่าผมเนี่ยแต่งภาพซึ่งไม่จริงไม่ใช่นิสัยผมเลย และย้ำนะครับว่าภาพเหล่านี้ถูกเผยแพร่โดยสื่อมวลชนก่อนนะและผมเอาภาพเหล่านั้นมาขยายผล เราจะเห็นบรรยากาศในขั้นตอนกลางน้ำมีการเผาข้าวฮะ ซึ่งมีการเผาข้าวในหลายพื้นที่ภาพนี้เป็นพื้นที่แห่งหนึ่งที่จังหวัดลพบุรีฮะ นี่ครับแล้วก็ในขั้นตอนกลางน้ำเนี่ยที่มีการเอาข้าวเสื่อมสภาพเข้าไปเก็บในโกดังพี่น้องเห็นภาพไหมครับณขณะนั้นผมได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องส่วนหนึ่งที่เอาข้าวนี่คือกระสอบข้าวหอมมะลิ และสุดท้ายมันข้างในเจาะออกมาแล้วมันเป็นข้าวสีเหลืองอ่อยแล้วพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นณขณะนั้นและได้เอาหลักฐานนี้ไปร้องเรียนต่อรัฐบาลแทนที่รัฐบาลจะรับฟังผมแต่รัฐบาลณขณะนั้นคือนายณัฐวุฒิใสยเกื้อไปแจ้งความดำเนินคดีต่อผมแต่ทำอะไรผมไม่ได้เพราะเราไม่เป็นคนลักทรัพย์ จะมากล่าวหาว่าผมลักทรัพย์รัฐบาลไม่ได้แต่คุณต้องยอมรับความจริงว่าการทุจริตในทุกขั้นตอนโดยเฉพาะขั้นตอนกลางน้ำเนี่ยมันจึงทำให้เกิดความเหิมเกริมเพราะรัฐบาลไม่เอาจริงเอาจัง แต่ผมไม่ว่าอะไรนะผมถือว่าศาลท่านมีคำวินิจฉัยว่าขั้นตอนต้นน้ำกลางน้ำคุณยิ่งลักษณ์ ได้ปฏิบัติหน้าที่สมเหตุสมผลแล้ว และผมมาสรุปคดีของคุณยิ่งลักษณ์นะ เพื่อให้พี่น้องเกิดความเข้าใจว่า คดีคุณยิ่งลักษณ์ ในขั้นตอนต้นน้ำกลางน้ำศาลถือว่าการทุจริตจำนำข้าวในแต่ละขั้นตอนนั้น คุณยิ่งลักษณ์ได้ทำหน้าที่สมเหตุสมผลของตัวเองแล้ว แต่ปัญหาของคุณยิ่งลักษณ์คือคุณยิ่งลักษณ์ละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต เนื่องจากมาเอื้อให้นายบุญทรงและพวกในช่วงระบายข้าวแบบ G2G ดังนั้นในโครงการรับจำนำข้าวขั้นตอนต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำปัญหาที่ทำให้คุณยิ่งลักษณ์ต้องถูกดำเนินคดีและถูกติดคุก ก็คือการปล่อยปละละเลยปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต เอื้อนายบุญทรงและพวกในช่วงระบายข้าวแบบ G2G ถามว่าคุณยิ่งลักษณ์เอื้อนายบุญทรงและพวก ประเด็นไหนบ้างซึ่งพอจะชี้ให้พี่น้องเห็นนะครับก็คือ คุณยิ่งลักษณ์รับรู้ขั้นตอน การเตือนจากสภา ก็คือพวกเราอภิปรายไม่ไว้วางใจ คุณยิ่งลักษณ์รับรู้การเตือนจากปปช.และสตง.ถือว่าหลายๆส่วนหลายๆภาคส่วนได้มีการเตือนไป และที่สำคัญคือหลังอภิปรายไม่ไว้วางใจ แทนที่คุณยิ่งลักษณ์จะระงับยับยั้งการระบายข้าว คุณยิ่งลักษณ์ยังปล่อยให้มีการระบายข้าวที่พวกเราอภิปรายไม่ไว้วางใจณวันที่ 25 พฤศจิกายน 2555 นะปล่อยให้มีการระบายข้าวอีก 4 สัญญา ก็คือเท่ากับว่าความจริงถ้ามีการอภิปรายเสร็จปุ๊บ ระงับยับยั้งจบ ไม่มีการระบายข้าวต่อเนื่องอย่างนี้ถือว่าโอเคแต่คุณยิ่งลักษณ์ยังปล่อยปละละเลยให้มีการระบายข้าวอีก4สัญญา ต่อนะฮะและ ทั้งที่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยทราบเรื่องปัญหาเรื่อง G2G แล้วแต่คุณยิ่งลักษณ์ก็ยังปล่อย ซึ่งหลักฐานนี้มันมีคลิปชัดเจนที่ผมเคยมาเปิดหลายรอบเดี๋ยวจะเปิดให้พี่น้องรับชมนะครับและก็ ที่สำคัญที่สุด กว่าที่คุณยิ่งลักษณ์จะปลดนายบุญทรงออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ผมอภิปราย 25 พฤศจิกายน 2555 คุณยิ่งลักษณ์ปลดนายบุญทรง 30 มิถุนายน 2556 ใช้เวลาอีก 7 เดือนและพี่น้องเชื่อไหมครับว่านอกจาก G2G ภาค 1 G2G ภาค 1 4 สัญญาแล้วในช่วงนั้น 7 เดือนนะยังมีการทำสัญญา G2G ภาค 2 อีก 14 ล้านตัน ซึ่งเรื่องนี้ G2G ภาค 2 รอปปช.ชี้มูลต่อ อันนี้ผมไม่ได้ตามรายละเอียดแล้วนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น และ ผมจะพี่น้องดูคลิปเป็นการยืนยันว่าคุณยิ่งลักษณ์รู้เรื่องการระบายข้าวแบบ G2G เพราะเรื่องนี้แม้แต่ศาลปกครอง กลางที่วินิจฉัยคดีค่าเสียหายคุณยิ่งลักษณ์ก็ยังมีการให้ข้อมูลที่ผมมีความรู้สึกว่าขัดแย้ง กับบทสรุปของศาลฎีกาหน้าการเมืองและนี่คือหลักฐานที่น่าสนใจว่าคุณยิ่งลักษณ์รู้เรื่องการระบายข้าวแบบ G2G ตามคำพิพากษาของศาลฎีกาครับ
อะไรนะคะ ก็อย่างหลายประเทศอย่างในกลุ่มอาเซียนก็มีนะคะ เห็นค่ะเห็นค่ะเป็น MOU ค่ะ
นิดเดียวนะครับพี่น้องขัดข้องนิดหน่อยครับ
ก็อย่างหลายประเทศอย่างในกลุ่มอาเซียนก็มีนะคะ เห็นค่ะเห็นค่ะเป็น MOU ค่ะใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทราบค่ะ
เป็น sale contract ครับผมครับ เป็นสัญญาซื้อขายครับไม่ใช่ MOU ผมอยากผมแจ้งนะ
ครับนี่คือคลิปที่ถูกเผยแพร่ซ้ำๆหลายครั้งที่ยืนยันว่าคุณยิ่งลักษณ์รู้เรื่องการระบายข้าวแบบ G2G แต่พูดผิดพูดถูกเช่นพูดถึงเรื่องการระบายข้าว ที่อาเซียนและพูดคำว่า MOU แต่คุณบุญทรงมาบอกว่าเป็น sale contract หรือสัญญาซื้อขาย ซึ่ง แต่อย่างน้อยก็ถือว่าคุณยิ่งลักษณ์รับรู้แต่รู้แบบไม่เข้าใจหรือรู้แบบมั่วๆก็ได้ครับ และนอกจากนั้นแล้วนี่คือบทสรุปนะฮะ ว่าศาลฎีกานักการเมืองจึงมีคำพิพากษาจำคุกคุณยิ่งลักษณ์5 ปี ฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต เอื้อประโยชน์ให้บุญทรงและพวกแสวงหาผลประโยชน์นี่คือบทสรุปที่เกิดขึ้นของคดีคุณยิ่งลักษณ์ และในช่วงนั้นเองมันจะมีเป็นคดีที่ควบคู่กันก็คือคดี G2G ซึ่งคดี G2G นี่ไม่ได้ซับซ้อนเนี่ยเรื่องของเรื่องก็คือ ล็อกสเปคขายให้กับสยามดีก้าแค่นี้เองฮะ แทนที่จะขายในราคาสูง หรือราคาตลาดแต่กลับขายต่ำกว่าราคาตลาด และอุปโลกอ้างว่าขาย G2G แต่ไม่ใช่ G2G ไปเอารัฐวิสาหกิจของประเทศจีนมาอ้างเป็นตัวละครแต่หารู้ไหมว่าจีนเขากำหนดไว้ว่าถ้าจะทำ G2G ต้องเป็นบริษัทคอฟโกบทสรุปมีแค่นี้เอง งั้นปัญหาก็คือการระบายข้าวแบบ G2G มีทั้งสิ้น4สัญญา4สัญญานะครับ แล้วขายในราคาต่ำกว่าท้องตลาด แทนที่จะเป็นราคาตลาดต่ำกว่าท้องตลาด แล้วถูกจับได้เพราะมีการชำระด้วยแคชเชียร์เช็คไม่ใช่เปิด LC จากรัฐบาลจีนฮะ ที่สำคัญที่สุดคือข้าวเหล่านี้มาวนขายในประเทศ ถามว่าทำไมต้องวนขายในประเทศ เนื่องจากว่ารัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้เก็บข้าวเปลือก ข้าวเหล่านี้เมื่อวนขายก็สามารถส่งเข้าโกดังรัฐบาลได้ไปวนเข้าโกดังรัฐบาลได้เลยมันจึงไม่แปลกเราอาจจะเห็นข้าวเสื่อมสภาพข้าวเหลืองข้าวเน่าวนกลับเข้ามาส่งในโกดังรัฐบาล เพราะรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้เก็บเป็นข้าวเปลือกไว้ ถ้าเก็บเป็นข้าวเปลือกนี่อาจจะเอาข้าวพวกนี้มาเวียนเทียนไม่ได้ แต่รัฐบาลมีนโยบายที่เก็บเป็นข้าวสาร เมื่อเก็บเป็นข้าวสารก็สามารถเอาข้าวเหล่านี้ที่ขาย G2G ไปวนกลับเข้าโครงการรับจำนำ ของรัฐบาลได้อีกฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในโครงการระบายข้าวแบบ G2G สรุปแล้วคุณบุญทรงโดน 42 ปี อุทธรณ์ไปก็กลายเป็น 48 คุณภูมิสารผลรัฐมนตรีช่วยนะฮะ โดนไป 36 ปี เสี่ยเปียงโดนไป 48 ปี คุณมนัสสร้อยพลอยอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศโดนไป 40 ปี คุณทิคำพรโดนไป 32 ปี และคุณอัครพล เป็นเลขานุการกรมขณะนั้นโดนไป 24 ปีและยังมีคนอื่นๆประมาณ 20 คนที่ถูกดำเนินคดีนะครับ แล้วโครงการนี้ หลังจากศาลฎีกานักการเมืองตัดสินในคดี G2G ได้มีคำสั่งให้สยามอินดิก้า ให้เสี่ยเปียง และมือขวาเสี่ยเปียงคือนายนิมนต์รักดีต้องชดใช้ทั้งสิ้น 16,912 ล้านบาทพร้อมกับดอกเบี้ย 7.5% เฉพาะตรงนี้ผมเข้าใจว่า หน่วยงานผู้เกี่ยวข้องคือปปงเนี่ยได้ไปอายัด แล้วก็ไปฟ้องแพ่งผมไปขึ้นเป็น เป็นพยานหลายรอบณขณะนั้นที่ผมขึ้นไปเป็นพยานเข้าใจว่าศาลชั้นต้นตัดสินยึดทรัพย์รวมได้เบ็ดเสร็จประมาณสัก 16,000 ล้านฮะ และถือโอกาสเท้าความให้พี่น้องได้ฟังฮะ นี่คือบทสรุปของโครงการรับจำนำข้าว ซึ่งโครงการนี้ดำเนินการมาทั้งสิ้น5ฤดูกาล5ฤดูกาลก็คือประมาณ2ปีเศษๆ1ปีจะมี2ฤดูกาล2ปีเศษๆ5ฤดูกาล ใช้เงินของพี่น้องประชาชนในการซื้อข้าวทั้งหมด 878,000 ล้านบาทเอาเงินประชาชนไปซื้อข้าวเปลือก 878,000 ล้านบาท ถ้ารวมกับงบบริหารจัดการรายปีด้วยจะมีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นประมาณ 940,000 ล้านบาท แต่พี่น้องต้องเข้าใจนะครับ การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนการขาดทุนหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นที่บริสุทธิ์ใจเนี่ยไม่เป็นไร แต่คุณไม่มีสิทธิ์มาโกงฮะ ปัญหาของโครงการรับจำนำข้าว ต้องย้ำนะปัญหาเกิดจากการทุจริตเกิดจากการโกงในทุกขั้นตอน และโครงการเหล่านี้เนี่ยมันเอื้อมากเลยที่จะให้มีการโกงในทุกขั้นตอน การที่คุณจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไม่มีใครว่า แต่ประเทศชาติล่มจมประเทศชาติเสียหายนั้นอีกเรื่องหนึ่งที่คุณต้องรับผิดชอบแต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะโกง การถูกตัดสินดำเนินคดีทั้งคุณบุญทรงคุณภูมิเสี่ยเปียงผู้เกี่ยวข้องและคุณยิ่งลักษณ์เองเกี่ยวข้องกับการโกงทั้งสิ้น สิ่งที่ต้องอยากบอกไปยังสสพรรคเพื่อไทยที่พยายามอ้างว่านโยบายสาธารณะขาดทุนไม่เป็นไรเพราะต้องการจะช่วยประชาชนผมไม่ว่า แต่พวกคุณไม่มีสิทธิ์วางแผนที่จะมาทุจริตหรือโกง ย้ำนะจำนำข้าวล่มจมเสียหายเพราะการโกงครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะมาสรุปให้กับพี่น้อง ได้เข้าใจฮะแล้วก็ตัวเลขการขาดทุนสะสม ที่ผมติดตามณขณะนั้นณวันที่30กันยายน 2557ตัวเลขขาดทุนสะสมอยู่ที่ 536,908 ล้าน 536,908 ล้านบาทส่วนใหญ่ผมก็จะจำ 536,000 ล้านณวันที่30กันยายน 2557 ซึ่งตัวเลขนี้มีอยู่ในรายงานของคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีของคุณยิ่งลักษณ์นะฮะ แล้วหลังจากนั้นไปแล้วดอกเบี้ยสะสมยังไงรายละเอียดนี่มันละเอียดเกินไปที่ผมจะทราบนะฮะนี่คือบทสรุป ของคดีรับจำนำข้าวที่มีการพูดถึงกันมากในช่วงการประชุมสภาอภิปรายงบประมาณ ไม่กี่วันที่ผ่านมารวมทั้งคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์ก็ออกมาผสมโรงโดยเฉพาะคุณทักษิณชักจะเลอะไปใหญ่เลยไปอ้างว่าขาดทุนมากเสียหายมากเพราะเอาข้าวเดียข้าวเน่าขายผสมกันเลอะเทอะมากเพราะไอ้ตรงนั้นมันอยู่ที่ปลายเหตุแล้ว เรื่องทั้งหมดมันอยู่ในขั้นตอนโปรเซสทุกอย่างที่เกิดขึ้นในขั้นตอนทุกอย่างทั้งโกงต้นน้ำโกงกลางน้ำโกงปลายน้ำและคุณยิ่งลักษณ์คุณบุญทรงคุณภูมิผู้เกี่ยวข้องเกิดจากการโกงเกิดจากการทุจริตนะฮะเพราะคุณทักษิณต้องการออกมาเพื่อบิดเบือนครับเลยขออนุญาตผมมาสรุปประเด็นเหล่านี้ ให้กับพี่น้องได้เข้าใจนะฮะเพราะมันผ่านมาหลายปี เห็นคนยังพูดถึงกันอยู่เลยมาสรุปให้ฟังครับวันนี้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ